เลยค่ะนะ1กล่อง1กล่องนะ1กล่อง19
เหมือนเป็นตะหลิวตัดใช่ไหม
ใช่ต้องตัด
รัดหน้าตะหลิวตัด <laughs> นี่ครับเราเคยได้ยินแต่กะเพราอ้วนตึมนะครับตะหลิวตัดนะนี่เราเจอรัดหน้าตะหลิวตัดนะวันนี้penaekchannel พาเพื่อนทุกคนนะครับมาอยู่ที่ตลาดบ้านโป่งนะครับ นี่อันนี้กำลังนี่เสร็จแล้วครับอ๋อนี่เสร็จแล้วนะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับวันนี้เราแวะมากินรัดหน้ากันนะครับ อยู่ที่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ยหน้าร้านอะไร
หน้าข้างโรงพยาบาลบ้านโป่ง
ข้างโรงพยาบาลบ้านโป่งนะ ขายกี่โมงกี่โมงครับ
ขาย 10:30ถึงทุ่มครึ่งครับ
10:30ถึงทุ่มครึ่งทุกวันไหมครับ
ไม่ทุกวันพี่แล้วแต่เหนื่อยก็หยุด
ไม่ทุกวัน อ๋อคือพูดง่ายว่ามีธุระก็หยุดนะครับ
ครับพี่
อืม